สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Enjoy City Roleplay นะครับ และเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เราจะมาแนะนำกันนะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็มือถือเลยนะครับผม whitelist นะครับฟรีนะครับ แล้วก็ของแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม โอเคนะครับ ใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไปใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ Enjoy แล้วนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้ามาที่กระเป๋านะครับ ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เข้ามาเลยนะครับ ก็จะมีขนมปัง 30 น้ำเปล่า 30 แล้วก็กระชาปอง 20 ลูกนะครับสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับเขาก็จะมีรถเด็กใหม่ให้เราไปทำงานด้วยนะครับ ก็สามารถนำรถไปทำงานได้เลยนะครับ มีต้องหลายคันนะครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานอาชีพนี้บ้างนะครับ งานอาชีพนี้จะเป็นงานอาชีพเก็บหอยนะครับผมสามารถเก็บง่ายๆเลยนะครับ แค่กด N เท่านั้นนะครับ เราก็เก็บไปเลยนะครับ เก็บง่ายๆนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ งานอาชีพนี้นะครับ ก็จะเป็นอาชีพตกปลานะครับ อย่าลืมซื้อเบ็ดซื้อเหยื่อด้วยนะครับ แล้วก็มาเช่าเรือตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำเรือไปจุดสีแดงในแมปได้เลยนะครับ ทุกคน ขับไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดที่ตกปลาแล้วนะครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ เราก็กดทับตกปลานะครับ หรือว่ากด N ก็ได้นะครับ ทุกคนหยิบเบ็ดเข้ามาด้วยนะครับ ไม่งั้นมันตกไม่ได้นะครับ ทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดสุ่มนี้กันบ้างนะครับ สุ่มนี้ก็จะเป็นสุ่มไข่ทองคำนะครับ ก็จะเป็น พวก ได้พวกของต่างๆนะครับ พวกที่ อันนี้นะได้ของแรนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ และส่วนงานอาชีพนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับ ผมแนะนำงานนี้เลยนะครับ ได้เงินเยอะนะครับ งานอาชีพขุดเหมืองนะครับผมนี่สามารถนำแร่ครับอาวุธได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดเลเวลตรงนี้บ้างนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดครับอาวุธนะครับ ทุกคนแล้วก็ตีบวกอาวุธนะครับ แล้วก็ซ่อมอาวุธนะครับ อันนี้เราก็มาดูอาวุธก่อนที่เราจะต้องคราฟนะครับ เราครับอยากคราฟอันไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ ทุกคน นี่นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นตีบวกอัปเกรดอาวุธนะครับ ก็ถ้าใครมีอาวุธชิ้นไหนก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ ให้มันแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกคนด้านหน้าของเราก็จะเป็น ตัว ซ่อมอาวุธนะครับ อยู่ที่ 40,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้บ้างนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดนอนระบบนอนเตียงนะครับ ทุกคนก็เราสามารถมานอนเตียงได้นะครับ เลือดหลอดเลือดเราเนี่ยอยู่ที่ 50 นะครับ ทุกคนก็มานอนได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องรอหมอเลยนะครับ เผื่อหมอไม่ได้เข้าเวรนะ แล้วจุดนี้นะครับก็จะมี จุดอู่ช่างนะครับ แบบเอาไว้แต่งรถนะครับ ทุกคนสามารถประชาชนของเราเนี่ยสามารถแต่งรถได้นะครับ ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนสีได้ไฟใต้ท้องได้นะครับ แต่ว่าเวลาจูนหรือว่าเวลาแต่งแม็กแต่งลายเนี่ยผมแนะนำให้ช่างแต่งดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่สีไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ช่อง Nano X2 ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วสำหรับทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ท่านผู้ชม บ๊ายบาย ปูนปูจุ๊บมั่ว
Audio Jungle.